안녕하세요 你好 สบายดีจ้า ว้าว สัตว์ต่างๆ มากมายเลย เราอยู่ที่สวนดอกไม้ โอ้ แล้วเราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ ผึ้งน้อยจอมซน โอ้ ของเล่นใส่ถ่านนะจ๊ะ นี่แกะกล่องกันเลยดีกว่า พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม ทะดา โอ้โห น่ารักสุดๆ ไปเลย เปิดตรงนี้นะจ๊ะ อ้าว ผึ้งนะไม่ค่อยเดินเลยนะ ที่จริงเขาจะเดินอย่างนี้นะ มาตัวต่อมา เจ้าหนู แรดหนู มินเนี่ยน มินเนี่ยนค่ะ และก็ elephant ช้าง ปิ้ว อีกสักรอบ หนูไปดูแน่ แล้วก็ baby dinosaur Frog Frog กบ เปิดสวิตช์ตรงนี้ อ้าว ไปเลย ชนเจ้าหนูเลย โอ้โห หล่นคู่เลย cow วัว อีกสักรอบทางนี้บ้าง มาสิ เออ เหมือนกัน อ้าว ปลาดาว Starfish ไปเลย ปิกาจู และพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เพื่อนๆ กดติดตามเลยจ้ะ บ๊ายบาย